สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ครูวินจะมา พูดสรุปรวบยอดถึงว่าทำไมเราถึงต้องเรียน Comprehensive Booster Comprehensive Booster เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราเห็นข้อสอบ Edexcel IGCSE นะครับ ESL แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ข้อสอบมันคล้ายๆข้อสอบ IELTS เลย แล้วก็ เด็กเวลาที่นั่งทำปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบ มันยาก แล้วในเฉลยมันจะมีแค่เฉลย ครูวินกับครูเจนก็เลยทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างข้อสอบกับเฉลย และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เราทำข้อสอบเพิ่ม ถึง 30 exercise เพื่อที่จะทำให้น้องๆลูกๆของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีประสบการณ์ในการทำข้อสอบที่มั่นคงขึ้น มั่นใจมากขึ้น แล้วก็ด้วยตัวข้อสอบที่เราพัฒนาใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้น้องๆเหมือนกับสนิทกับข้อสอบมากขึ้น ถามว่าน้องๆสามารถที่จะไปทำตัว past paper ได้ไหมทำได้นะครับ แต่ past paper ก็มีจำกัด ดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเผื่อสมมุติเรามีตัวช่วยที่สามารถที่จะทบทวนตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องมาลงคลาสกับครูวินครูเจน เราสามารถที่จะ เอาคุณค่าของการสอนเนี่ยไปไว้ที่บ้านของคุณได้เลย ดังนั้น Comprehensive Booster น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับน้องๆที่ มีความตั้งใจนะครับ หรือว่า กำลังหาคำตอบว่าเราจะพัฒนา อังกฤษให้ได้ A star ได้ยังไง ในคอร์สนี้สามารถที่จะให้คำตอบเราได้ ลองเรียนนะครับ แล้วเราจะรู้ว่า A star อยู่ไม่ไกล